ปอดอีกหนึ่งนี่พี่น้องครับวันนี้
มาบรรยากาศวันปราศรัยนะครับ
กราบเรียนพี่น้องชาวอำเภอโพนพิสัยที่รักและที่เคารพอย่างยิ่งทุกท่านอย่าลืม
นี่
วันอาทิตย์ที่
จ้า
8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ขอผู้สูงเกียรติผู้รักประชาธิปไตยโปรดไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต
จ้า
2 หนองคายพรรคภูมิใจไทยโปรดเลือก ทันตแพทย์หญิงดร.จิดาภาสุนทรธนกุลเบอร์
จ้า
2 เบอร์ 2 พูดแล้วทำพลาดนั้นพี่น้องเฮาดีนะครับ
เบอร์สองเบอร์สองครับ
พี่น้องเฮา เบอร์ 2 สบายใจพี่น้องนายกกับเบอร์ 2 สสกับเบอร์ 2 พี่น้องเอาทั้งสองมาพี่น้อง
จ้าสวัสดีครับผมจ้า
เอาทั้งสองตบมือแง่กับพี่น้องครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเฮาเมื่อนี้มาเป็นกำลังแรงใจให้กับเพิ่นเนาะ ครับวันนี้มาทั้งสองท่านด้วยเพราะขอแรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธาอันแรงกล้าจากพี่น้องชาวเทศบาลเมืองโพนพิสัยของเรานะครับ
อ๋อ มาเลยครับมาครับ
พร้อมกับทีมงานผู้บริหารและสททั้ง3เขตครับท่านอดีตครับเชิญครับทุกท่านครับท่าน ชัยวรรณศรีครับเชิญครับป๋าใหญ่ อยู่ลุมซะสันครับ ครับขออนุญาตครับเรียนเชิญครับตอนนี้
จ้าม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 า
ขึ้นบนเวทีได้เลยครับเพื่อการเสียเวลาพบกับพี่น้องของเราได้เลยนะครับ เสียงปรบมือแรงอีกครั้งหนึงครับให้กับนายแพทย์สรรสุนทรธนกุลผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัยของเราเบอร์ 2 เบอร์
เชิญครับมาผู้บริหารตามเลย
2 พร้อมกับทันตแพทย์หญิงดร.จิตภาสุนทรธนกุลผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต
มามา
2 หนองคายของเราพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำพูดแล้วทำปรบมือให้กับพี่น้องชนตัวจังหวัดนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ ช่วงนี้จะให้พ่อครับ หมอสันของเขาครับพี่น้องเขาเบอร์ 2 นี่นะ
นั่งเลยครับนั่ง
ผมฝากพี่น้องเขาก่อนเลยครับเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผม
และความจริงใจที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้ประเทศชาตินะคะ2 เดือนที่ผ่านมารัฐบาลนำโดยท่านหัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วค่ะประเทศไทยเจอปัญหาเยอะแยะมากมายไม่ว่าปัญหาเรื่องของชายแดน พรรคภูมิใจไทยเราพิสูจน์แล้วว่าพรรคเรามุ่งจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมุ่งดำรงซึ่งอธิปไตยของประเทศชาติเราเป็นพรรคที่ไม่เอาสีเทาไม่เอาคาสิโนค่ะ และเรื่องสำคัญที่กำลังเป็นปัญหาสังคมทุกวันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดหมอมิไม่ต้องถามนะคะว่าบ้านไหนไม่มียาเสพติดมันเป็นปัญหาทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะและก็ที่สำคัญถ้าพี่น้องหรือว่าญาติของเราเนี่ยเป็นผู้เสพหรือผู้ติดยาเนี่ยนะคะเราจะต้องพาไปรักษาต่างจังหวัดต่างอำเภอ นะคะพอไปรักษาเสร็จแล้วกลับมาเก่งกว่าเก่า นี่แหละค่ะพรรคภูมิใจไทยเราเห็นปัญหานี้นะคะเราก็เลยจะมีนโยบายสร้างศูนย์บำบัดยาเสพติดให้ครอบคลุมทุกอำเภอค่ะเพื่อให้เด็กและเยาวชนที่มีปัญหายาเสพติดได้รับการบำบัดใกล้บ้านนะคะมีพ่อแม่ดูแลใกล้บ้านจะได้กลับคืนเยาวชนที่ดีให้กับสังคมนะคะเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ หลายๆคนมา ร้องกับหมอมิวว่า ยายไปทำ นะคะไม่ได้สักทีส่งเอกสารไปก็ไม่ได้สักที ข้างบ้านเขาได้ละแต่เขาไม่จน คนจนจริงไม่ได้ นี่คือปัญหา นะคะรัฐบาลนะคะแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเราเองถ้าเราได้เป็นรัฐบาลต่อเราจะปรับปรุงแล้วก็รื้อโครงสร้างของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้คนจนจริงได้มีสิทธิ์เข้าใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครบ 100% ค่ะ สำหรับผู้สูงอายุเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะหมอมิวไม่อยากยกมือหรอกเพราะว่า ถามนิดนึงแล้วกันค่ะใครอายุ60ขึ้นแล้วคะ ดูหน้าแล้วไม่น่าจะถึงกันเนาะค่ะ มีแต่60ลงมานะคะ สังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะ พรรคภูมิใจไทยเราเองเป็นห่วงนะคะผู้สูงวัยการเป็นห่วงนี่ไม่ใช่ว่าเป็นห่วงธรรมดานะคะเราอยากให้ผู้สูงวัยที่ยังพอมีศักยภาพที่ยังพอมีแรงในการทำงานเนี่ยให้ผู้สูงวัยได้ว่าเรามีนโยบายแน่นอนอยู่แล้วค่ะเป็นบทพิสูจน์อยู่แล้วว่า2 เดือนที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีสุปจีขายข้าวได้เป็น 600,000 ตัน 600,000 ตันนอกจากขายข้าวให้ 600,000 ตันได้แล้วยังกันข้าวที่มาจากต่างประเทศที่จะเข้ามาทะลักเข้ามาในประเทศไทยทำให้ราคาข้าว สูงขึ้นนี่คือแค่2 เดือนแล้วถ้าจะมีโอกาสได้ทำอีก4 ปีราคาผลผลิตไม่ว่าข้าวยางพารามันสำปะหลังก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ เราจะต้องขอโอกาสนะคะสิ่งต่างๆที่พูดมานี้จะเกิดขึ้นได้เราจะต้องขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนโปรดเลือกพรรคภูมิใจไทยค่ะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะในการเลือกพรรคขอโอกาสให้พรรคภูมิใจไทยเบอร์37นะคะเบอร์37เบอร์37ค่ะ เพื่อให้เราได้มีโอกาสได้มาทำงานนะคะเพราะพรรคภูมิใจไทยเราพร้อมและที่สำคัญที่สุดนโยบายของเราไม่ได้พูดอย่างเดียวไม่ได้เป็นเรื่องเพ้อฝันอย่างเดียวแต่พรรคภูมิใจไทยเราพูดแล้วเราทำค่ะ สำหรับตัวหมอมิ้วเองนะคะ หมอมิ้วเองก็ต้องขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมอมิ้วอยากจะอาสามาพัฒนาบ้านเมืองค่ะ หลังจากเลือกตั้งคราวที่แล้วไป นะคะ ถึงแม้หมอมิ้วไม่เป็นสส แต่หมอมิ้วก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่ พ่อแม่พี่น้องก็ยังเชิญหมอมิ้วไปร่วมงานต่างๆ และเมื่อหมอมิ้วได้ลงพื้นที่ หมอมิ้วก็ได้รับกำลังใจค่ะ ไปไหนมาไหน คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็เข้ามาจับมือเข้ามากอด แล้วก็ให้กำลังใจหมอมิ้วว่าสู้ต่อนะ จะเป็นกำลังใจให้หมอ สู้ต่อเด้อลูกเด้อ อย่าท้อเด้อ นี่คือกำลังใจที่หมอมิ้วได้ค่ะ แล้ววันนี้ทุกท่านที่นั่งอยู่นี้คือกำลังใจของหมอมิ้วทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอโอกาสเป็นสสหนองคายอีกสักครั้งนะคะ ได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ เข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์
สอง
2 ขอบคุณค่ะ
สอง <laughs>
มันทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงได้นะครับเทศบาลเมืองเฮาก็เพิ่งตั้งใหม่ๆกำลังต้องการคนที่มาพัฒนาผมมั่นใจแน่นอนนะพี่น้องที่นั่งอยู่นี่เราไม่พูดเยอะเลือกหมอสรรแน่นอนนะครับ เลือกตั้งเทศบาลเมืองวันที่ 11 มกรานี้ครับพี่น้องจะเดินเข้าคูหาพี่น้องจากการนายกเบอร์ พี่น้องหยิบบัตรสีเขียวของสมาชิกสภาเทศบาลและจะเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อมาสนับสนุนให้หมอสรรทำโครงการต่างๆพัฒนาบ้านของเราและต่อเติมเสริมแต่งให้มันเข้มแข็งให้มันน่าอยู่ให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีพี่น้องจากการสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง3เขตเบอร์ 7 8 9 10 11 12 ครับ เลือกตั้งเสร็จเราแสดงความยินดีแล้วยกทีมไปวันที่ 8 กุมภาพันธ์พี่น้องของเราจะพร้อมใจกันเปลี่ยนสสคนใหม่มารับใช้มาพัฒนาพี่น้องจากการสสหมอมิวเบอร์ ครับผมขอบคุณครับโอ้ยน่าหักในคนในเมืองนี่ครับเอาใจไปเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มา บรรยากาศหาเสียงวันสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายของการหาเสียงนะครับการเลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับของทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับมานี่เราก็เตรียมรถแห่ทั้ง3เขตนะครับเรามีรถแห่เขตละ3คันก็เป็น9คันนะครับเดี๋ยวจะมาแห่แล้วก็จะมีรถ6ล้อคันใหญ่นะครับให้สมาชิกได้ขึ้นด้วยนะครับนะ นี่ก็จะเป็นป้ายของคุณหมอสรรนะครับนายแพทย์สรรสุนทรธนากุล นี่ โปรดเลือกนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลเบอร์2นะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพลพิสัยใจถึงพึ่งได้นะครับสโลแกนของท่านแล้วก็พร้อมด้วยป้ายคณะผู้บริหารนะครับนี่ มีท่านรองนายกท่านที่ปรึกษาท่านเลขานะครับแล้วก็นี่จะเป็นป้ายของ สมาชิกสภาอันนี้เป็นเขต3นะครับนี่มา เขต3อันนี้เป็นเขต2นะครับนี่มาละรถเข้าวินแล้วนะเขต2มา มา จ้า อันนี้เป็นรถเขต1นะครับเขต1เขต1จ้า นี่ก็จะเป็นรถนะรถ6ล้อใหญ่นะครับที่เราจะขึ้นแห่นะให้สมาชิกสภา แล้วก็ ว่าที่นายกว่าที่สมาชิกสภาท่านผู้บริหารขึ้นนะครับนี่เตรียมนี่ มีป้าย นี่นะครับฝั่งนี้ รถนี้ก็จะเป็นชื่อของนายกกับผู้บริหารนะครับมาอ่ะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เลือกตั้งวันที่ 11 นะครับ 11 มกราคม 2569 นะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็โปรดเลือกนะครับ ทีมหมอสรรนะครับนายกเบอร์2นะครับนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลพร้อมด้วยสมาชิกสภานะครับเบอร์7 ถึง 12 ยกทีมนะครับ แล้วนะครับมา ทีมหมอสรรพัฒนาเมืองพลพิสัยนะครับเลือกตั้งโค้งสุดท้ายเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับวันนี้เราหาเสียงแต่เช้าวันที่ 10 มกราคม 2569 นะครับหมอสรรพร้อมด้วยทีมผู้บริหารนะครับผมแล้วก็สมาชิกสภานะผู้สมัครสมาชิกทุกท่านนะครับมาเดี๋ยวเราจะเดินทางนะแห่ไปรอบเลยนะครับ ทั้ง3เขตเลือกตั้งของเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจุดแรกเราจะไป
โบกมือซ้ายขวาหน่อยฝั่งนี้โบกฝั่งนี้
ในเมืองพลพิสัยก่อนนะครับมาเบอร์2นะครับเบอร์2ครับ
และมีชื่อเสียงระดับโลก 4. ปรับปรุงบ่อขยะเก็บขยะทุกวัน
เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์2 เบอร์ 2
5. ปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชนทุกหมู่บ้านให้สะอาด สวยงาม น่าอยู่ มีอัตลักษณ์ของตนเอง โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและผู้นำชุมชน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้บอกฝั่งนี้
วันนี้บอกฝั่งนี้มาสวัสดีครับเบอร์2 นะครับ
ทั้งผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชน และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองโพนพิสัย
นายกเบอร์ 2นะครับสมาชิกสภาเบอร์ 7ถึง 12ยกทีมนะครับ
6. ดูแลใส่ใจด้วยหัวใจต่อผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้ให้สวัสดิการที่ดีและมีคุณภาพ 7. ส่งเสริมกีฬาทุกประเภท ส่งเสริมเยาวชนทุกระดับ เปิดเวทีให้มีการแสดงออกและสร้างสรรค์ 8. สนับสนุนส่วนราชการ มูลนิธิ สมาคม กู้ภัย หรือองค์กรที่บำเพ็ญประโยชน์ให้สาธารณะ 9. เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดบริการสาธารณะ
โค้งสุดท้ายการเลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ขอคะแนนขอกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับนายกเบอร์2นะครับพร้อมด้วยสมาชิกสภาเบอร์7ถึง 12 นะครับ
ขอ สวัสดีครับพี่น้อง
เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับโปรดเลือกทีมหมอสรรนะครับ
ชาวโพนพิสัยที่รักและเคารพทุกท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับมื้อนะครับ เลือกตั้งนะครับนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัย และก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองโพนพิสัยครับ มื้อนี้กับเป็นมื้อหาเสียงโค้งสุดท้าย
เบอร์2เบอร์2
หมอสันพัฒนาเมืองโพนพิสัยนะครับนำโดยท่านนายแพทย์สารสุนทรธนากุลครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัยหมายเลข2และทีมเบอร์8เบอร์9เบอร์ 10เบอร์ 11และเบอร์
ฝากเบอร์ 2นะครับนายกเบอร์ 2นะครับ
12 ยกทีมนะครับ
ยกทีมนะยกทีมครับ
หมอสัน ใจถึง พึ่งได้นะครับรับรองพี่น้องจะไม่ผิดหวัง กล้าคิดกล้า
เลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับพรุ่งนี้แล้ว 11 มกราคม 2569 นะครับ
เพียงพอ
โปรดเลือกทีมหมอสันพัฒนาพลพิสัยนะครับนายกเบอร์ 2 นะครับสมาชิกสภาเบอร์ 7ถึง 12 ยกทีมนะครับ
นโยบายเด่นของทีมหมอสันพัฒนาโพนพิสัยได้แก่ 1. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้ง 26 หมู่บ้านเช่นถนนคอนกรีตหรือแอสฟัลต์ทุกหมู่บ้าน
สาธุ เดี๋ยวเราจะมาไหว้ นะครับพญาสุนทรธรรมธาดานะครับ
ไฟฟ้าส่องสว่าง
เจ้าเมืองพลพิสัยนะครับ
ระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วม กล้องวงจรปิด ประปา ไฟฟ้า และน้ำเพื่อการเกษตร พัฒนาระบบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นต้น 2. ส่งเสริมการค้าพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน เพิ่มและขยายตลาดทำโครงการก่อสร้างลานนาคาเบิกฟ้าตลอดแนวริมโขงจนถึงวัดจองงามสร้างตลาดแหล่งแนวโขงสกายวอล์กปากห้วยหลวง
ก็สมาชิกมากันครบทั้ง 3 เขตนะครับ เขตละ6 คนก็เป็น 16 18นะครับ 18 คนนะครับ
สวนสาธารณะหนองสวง สวนสาธารณะหนองปลาไหล เป็นต้น 3. ส่งเสริมงานประเพณีทุกหมู่บ้าน และพัฒนาต่อยอดยกระดับเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก และประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานให้ยิ่งใหญ่ติดอันดับประเทศและมีชื่อเสียงระดับ
มาตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นรถอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่ไปไหว้ ท่านพญาสุนทรธรรมธาดานะครับที่วงเวียนอนุสาวรีย์พญาสุนทรนะครับมา
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมพุทธศักราช 2569 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาโปรดออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองโพนพิสัยเลือกนายกคนดีคนเก่งนักคิดนักพัฒนาซื่อสัตย์สุจริตใจถึงพึ่งได้โปรดเลือกนายแพทย์สรรสุนทรธนากุล
ทีมหมอสันพัฒนาพลพิสัยนะครับกับการเลือกตั้งนะครับเทศบาลเมืองพลพิสัยครั้งแรกนะครับพรุ่งนี้นะครับ 11 มกราคม 2569 นะครับจะเป็นการเลือกตั้ง เทศบาลเมืองพลพิสัยครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์นะเราจะมี นายกเทศบาลเมืองพลพิสัยคนแรกนะครับ ฝากหมอสันนะครับนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลเบอร์ 2นะครับพร้อมด้วยสมาชิกสภาเบอร์7ถึง 12นะครับยกทีมนะครับ
เบอร์ 2 เบอร์ 2เบอร์ 2เลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองโพนพิสัยเพื่อเอกภาพในการพัฒนาเพื่อให้มาช่วยหมอสันพัฒนาบ้านเมืองให้รุ่งเรืองต่อไปโปรดกาให้สมาชิกสภาเบอร์7เบอร์8เบอร์9เบอร์10เบอร์11และเบอร์12ยกทีมทั้ง3เขตนะครับ ขอแรงใจให้
มาเบอร์2นะครับนายกเบอร์2ครับ เลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยครั้งแรกนะครับตอนนี้ก็เป็นการหาเสียงวันสุดท้ายของทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับนำโดยนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลนะครับพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภานะครับ
ใจดี
เราก็มาแห่ขอคะแนนขอกำลังใจกับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลพลพิสัยทั้ง 26 หมู่บ้านนะครับ
ขอพี่น้องโปรดฟังใจและโปรดเทแรงเชียร์แรงใจเลือกนายก
ครับขอกราบสวัสดีครับพี่น้องในเขต บ้านจุมพลหมู่หนึ่งนะครับหรือว่าเขตเทศบาลตำบลเก่านะครับ มื้อนี้ทีมงานหมอสันพัฒนาเมืองพลพิสัยครับ นำโดยท่านนายแพทย์สรรสุนทรธนากุล อดีตนายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัยครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัย
เบอร์2เบอร์ 2นะครับเบอร์ 2 ครับ
เบอร์2ครับได้นำทีมผู้บริหาร และกับผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสท
เบอร์ 2 จ้าเบอร์ 2
ทั้ง3เขตเลือกตั้งนะครับมา
เบอร์2เบอร์ 2
หาเสียงขอคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลและกับพ่อแม่พี่น้องที่มาย่างตลาดไทยลาวนะครับเนาะ ขอความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องในเขตตำบลจุมพลทุกท่านนะครับเลือกนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัย นะครับหมายเลข2นะครับซึ่งการเลือกตั้งสิมีขึ้น ภายในมื้ออื่นนะครับวันที่11ก็คือมื้ออื่นนะครับเป็นการเลือกตั้งมื้อนี้ก็เป็นมื้อหาเสียงมื้อสุดท้ายนะครับทีมหมอสันพัฒนาพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคน
การหาเสียงวันสุดท้ายของทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับเลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยเป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
ได้ความไว้วางใจหมายเลข 2 ก็คือนา ยแพทย์สรรสุนทรธนกุลนะครับเป็นนายกเทศมนตรี
พรุ่งนี้แล้วนะครับ 11 มกราคม
เมืองโพนพิสัยและกับผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาล
2569 นะครับ โปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับมา
หรือว่าสท ทั้ง 3เขตเลือกตั้งนะครับ3เขตเลือกตั้งนะครับ
นี่
เบอร์7เบอร์8เบอร์9เบอร์10เบอร์11และก็เบอร์12นะครับ เบอร์เดียวกันทั้ง3เขตเลือกตั้งนะครับเขตละ6คน
นายกเบอร์2 นะครับสมาชิกสภาเบอร์ 7ถึง 12 ยกทีมนะคร
นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องได้ความไว้วางใจ ทีมงานั
บ
พวกกับผมได้เข้าไปสารงานต่อ
เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับโปรดเลือกทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับ
ก่องานใหม่นะครับ เพื่อที่สิมาพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับโครงสร้างพื้นฐาน ในเขตเทศบาลเมืองโพนพิสัย ซึ่งเป็นการเลือกตั้งเทศบาลเมืองครั้งแรกนะครับหลังจากที่เขาได้เห็นโครงการควบรวมกันระหว่างเทศบาลตำบลโพนพิสัยกับอบต.จุมพลนะครับเป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัยนะครับจึงเป็นการเลือกตั้งเทศบาลเมืองครั้งแรกนะครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในมื้ออื่นนะครับวันที่11 มกรานะครับอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งประจำหมู่บ้านของแต่ละท่านนะครับขอคะแนนนะครับความไว้วางใจ
เบอร์ 2 ครับเบอร์ 2
จากพี่น้องประชาชนนะครับได้ให้โอกาสนะครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัยหมายเลข2ก็คือท่านนายแพทย์สรรสุนทรธนะสุสวัสดิ์ทองสุขหมายเลข 10นายธนวัฒน์หนูอิน
ฝากเบอร์ 2 นะครับ
หมายเลข11นางสาวิตรีโพสีไหมและหมายเลข12นายยุทธชัยพิสัยพัฒน์ครับขอพ่อแม่พี่น้องได้ความไว้วางใจยกทีมทั้ง6ท่าน6เบอร์เลยนะครับพร้อมกับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัยหมายเลข2นายแพทย์สรรสุนทรธนากุลครับได้เข้าไปมีโอกาสเข้าไปได้สารงานต่อนะครับในการพัฒนา
เบอร์ 2 ครับเบอร์ 2ยกทีมครับผม
กิจกรรมโครงการต่างๆ ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับในการพัฒนามีผลงานเป็นที่ประจักษ์เพราะว่าสิเป็นริมโขงร้านนาคาเบิกฟ้านะครับตั้งแต่เฟส1ฮอตเฟสที่5ที่ นโยบายเด่นของทีมหมอสรรพัฒนาโพนพิสัยได้แก่ 1. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้ง 26 หมู่บ้านเช่นถนนคอนกรีตหรือแอสฟัลท์ทุกหมู่บ้านไฟฟ้าส่องสว่างระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมกล้องวงจรปิด
สาธุครับ
คุณแม่หมายฝากให้เด้อครับเด้อยกทีมเด้อ
เบอร์2จ้าเบอร์ 2
สวัสดีครับพี่น้องบ้านจอมนางมือที่2ครับเขตเลือกตั้งที่3นะครับมื้อนี้เป็นมื้อหาเสียงมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายมาขออนุญาตนะครับพบปะคารวะพี่น้องทุกท่านนะครับเขตเลือกตั้งที่3ฝากให้เด้อคุณยาย นะครับเขตเลือกตั้งที่3ของเขานะครับ นะครับ ก็คือพี่น้องบ้านจอมนางใต้มือ 2 นะครับฝากพี่น้องนะครับขอคะแนน
กับ การเลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับฝากทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนายกเบอร์ 2นะครับ
ให้ท่าน ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองโพนพิสัยหมายเลข 2ก็คือท่านนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลครับ
สมาชิกสภาเทศบาลเบอร์7ถึง 12 ยกทีมนะคะทั้ง3 เขตเลือกตั้งนะครับ
สมาชิกสภาเทศบาลครับ 6ท่านเขตเลือกตั้งที่3ครับ
เบอร์ 2 จ้าเบอร์ 2จ้า
ก็มีหมายเลข7ครับคุณพ่อ หมายเลข7ครับคุณสัญญายามาหมายเลข8คุณบุญยังจิตงามขำ
ตอนนี้จะเป็นการนับคะแนนนะครับการเลือกตั้งในครั้งประวัติศาสตร์นะครับการเลือกตั้งของเทศบาลเมืองโพนพิสัยเป็นครั้งแรกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ หน่วยของหมู่ 13 นะครับบ้านจอมทองนะครับที่วัดจอมทองนะครับก็จะเป็นการ นี่มีพี่น้องให้ความสนใจมาร่วมรับชมนะครับเป็นสักขีพยานกันจำนวนมากนะครับกองเชียร์เยอะเลยนะครับมาร่วมชมร่วมเชียร์ นับคะแนนนะครับผู้สมัครเราจะมี2เบอร์นะครับมีเบอร์1กับเบอร์2นะครับแล้วก็ เบอร์1ก็ดร.อาทิตย์ศรีตบุตรนะเบอร์2จะเป็นนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลนะครับแล้วก็สมาชิกสภาก็ส่งทั้ง2ทีมนะครับทีมละ6ท่านนะครับ ก็จะเป็นของดร.อาทิตย์นี่ทีมดร.อาทิตย์จะเป็น หมายเลข1ถึง6นะครับแล้วก็ทีมของคุณหมอสรรเนี่ยจะเป็นหมายเลข7ถึง12นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
3 4
เขาก็มีเสียง
6
D
2
D1 D2
D6
D2
ไม่ประสงค์ลงคะแนนเหรอคะ
D2
เบอร์6เบอร์เดียว
เบอร์6เบอร์เดียวแล้วเขาก็ยกให้ดูจ้ะ
D2 D1
D7 D7 8 D8 9 D9
1
10 D10 11 D11 12
D1
แม่นมาเห็นเนาะ มาร่วมลุ้นคะแนนนะครับ การเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของเทศบาลเมืองพลพิสัยเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หน่วยวัดจอมทองนะครับของหมู่ 13 นะครับ ก็จะมีผู้สมัครนายกนะฮะสองท่าน ดรอาทิตย์เบอร์1นะครับ แล้วก็ คุณหมอสรรเบอร์2นะครับ พร้อมด้วยสมาชิกสภาก็จะเป็น2ทีมนะครับ ทีมของเบอร์1ก็จะเป็น 7 1 2 3 4 5 6 นะครับ ทีมของเบอร์2ก็จะเป็น 7 8 9 10 11 12 นะครับ ตอนนี้ ทีมของเบอร์2นำนะครับ ในส่วนของสมาชิกพร้อมด้วยนายกก็จะเป็น คุณหมอสรรนำนะครับ ก็เลือกตั้งพร้อมกันทาง 26 หมู่บ้านนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับ คือรวมทั้งตำบลจุมพลเป็นเทศบาลเมืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับ ในการเลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับ เปลี่ยนแปลง ควบรวม เทศบาลตำบลพลพิสัยกับ องค์การบริหารส่วนตำบลจุมพลนะครับเทศบาลพลพิสัยร่วมกับอบตจุมพลเป็นเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องได้มีสิทธิ์เลือกนะครับ ผู้นำที่จะเข้ามาบริหารพัฒนาต่อนะครับ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2569 นะครับ